รีวิวตู้เย็น Mitsubishi Inverter 15 คิว รุ่น MRF 45 EP ค่าไฟ 1,308 บาทต่อปีค่ะ ประหยัดไฟเบอร์ 5 มาดูช่องฟรีซกัน ช่องฟรีซมี 2 ชั้นค่ะ ชั้นบนกับชั้นล่าง ตรงนี้จะเป็นที่ทำน้ำแข็ง ใช้งานง่าย ข้างๆจะมีชั้น 2 ชั้นค่ะ ใส่ขวดน้ำตั้งได้ ขวดน้ำเล็กๆ ชั้นล่าง ช่องนี้จะเป็นช่องใต้ช่องฟรีซค่ะ ใส่ของได้เยอะ มี 1 2 3 4 5 ตรงนี้เป็นช่องข้างบนชั้นผัก แล้วก็ 6 ชั้นที่ 6 เป็นชั้นผักค่ะ ช่องก็กว้าง ใส่แตงโมได้ทั้งลูกค่ะ ข้างๆ ที่วางขวดน้ำมี 1 2 3 4 แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางไข่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้วางไข่ ซื้อที่ใส่ไข่มาจาก Shopee มาใส่ จะมีเสียงเตือนถ้าเราลืมปิดตู้เย็นค่ะ ได้ยินไหม มีที่วางไข่จาก Shopee 199 บาทค่ะ กว้างมากค่ะ ใช้มาได้อาทิตย์หนึ่ง ก็เย็นดีค่ะ ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเงียบดี ข้างๆตู้เย็นก็จะเป็นพลาสติกลายๆ โดยรวมดีมากค่ะ ชอบเสียงเงียบ เยี่ยม